เคยเช็คหม้อหุงข้าวที่บ้านตัวเองกันบ้างไหม ใช้งานมานานๆมันยังสภาพปกติหรือเปล่า ผู้เชี่ยวชาญงานบ้านเขาออกมาเตือนสี่ลักษณะหม้อหุงข้าว ถ้าผิดปกติให้รีบเปลี่ยนทันที จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวข่าวสดแรปอัพจะเล่าให้ฟังค่ะ หม้อหุงข้าวไฟฟ้าส่วนใหญ่จะมีการเคลือบสารป้องกันข้าวติดหม้อ พอใช้งานไปนานๆ มันอาจจะทำให้เกิดรอยขีดข่วน หรือเกิดการหลุดลอกของสารเคลือบ ที่ผ่านมาเขาจะเจออาการสี่แบบ ถ้าด้านในหม้อหุงข้าวเกิดชำรุดพังเสียหาย ถ้าเป็นแบบนี้ให้รีบเปลี่ยนทันที คือเจอรอยขีดข่วน เจอการหลุดลอก ผิวหม้อเป็นลอนหรือเป็นหลุม และหม้อเปลี่ยนสีไปจากเดิมถ้าเจอสี่อาการนี้ให้รีบเปลี่ยนหม้อใหม่ทันที เพราะโครงสร้างสารเคลือบอาจเสียหาย และปลดปล่อยสารที่เป็นอันตรายเมื่อเจอกับความร้อน เพราะสารเคลือบหม้อบางชนิด อาจมีส่วนผสมของกรดเพอร์ฟลูออโรออกทาโนอิก หรือ พี เอฟ โอ เอ การหุงข้าวจะใช้อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส พอมันร้อนเป็นเวลานาน หรือปล่อยให้หม้อแห้งและไหม้ สารเคลือบมันจะเสื่อมสภาพ และปล่อยสารเคมีออกมาได้ค่ะ กรด พี เอฟ โอ เอ ตัวนี้เมื่อถูกให้ความร้อนถึง สามร้อยยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส มันจะมีโอกาสละลายออก ส่งผลเสียต่อสุขภาพ เช่นทำลายตับ รบกวนระบบต่อมไร้ท่อ หนักไปถึงขั้นอาจก่อมะเร็งในมนุษย์ ตามข้อมูลสำนักงานวิจัยมะเร็งนานาชาติ เพราะสารชนิดนี้อยู่ในกลุ่ม สอง เอ เป็นสารที่อาจก่อมะเร็งได้ สภาพของหม้อชั้นในสำคัญมาก หากพบเสียอาการชำรุด อย่าฝืน อย่ารั้น อย่าใช้งานต่อ ผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าควรหลีกเลี่ยงการใช้ช้อนโลหะไปขูดขีดในหม้อหุงข้าว หรือเลี่ยงการใช้แปรงลวดตอนล้างหม้อ เพื่อป้องกันการขูดขีด ยิ่งตอนหุงใช้ไฟระดับอุ่นถึงกลาง เพื่อยืดอายุการใช้งานของหม้อ เราจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนหม้อหุงข้าวบ่อยๆค่ะ อย่าประหยัดผิดที่หากเริ่มเสื่อมสภาพให้รีบเปลี่ยนใหม่ เพราะหม้อหุงข้าวถือเป็นแหล่งอาหารสำคัญที่คนที่เรารักกินกันทั้งบ้าน สำหรับข่าวสดแรปอัพวันนี้สวัสดีค่ะ